สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับ ตัวใหม่มาอีกแล้วครับผม มา ขอเสียง
見せてやるとするか、真のパワーを。
เออ มานะครับ
こちらから行くぞ。
Perfect Cell นะครับ Legend Limited เออ
孫悟飯、この戦いに駆り出した父親を恨む。
อืม อันนี้เป็นตัวหลังห้าปีนะครับไม่ได้เกี่ยวกับครบรอบ ห้า ปีแล้วนะ ครบรอบ ห้า ปีหมดไปแล้วที่เบจิโตะบูนะผม อืม มาสู้กันไป
消える。
อืม
大サービスだ。
อืม
こちらから行くぞ。
อันนี้น่าจะเป็นท่า แอล เอฟ มั้ง พลังคลื่นเต่านะครับ ท่า แอล เอฟ อ่า อืม แล้วก็ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าตายแล้วเนี่ย
なかなか楽しめたぞ。
ไม่ตายเปล่านะครับผม จะบอกให้ เขาจะมีการคายหมายเลขสิบแปดออกมาด้วยนะ เออ แล้วก็จะกลายเป็นร่างสองนะครับแล้วก็ระเบิดตัวเองนะสำหรับเซลล์ตัวนี้
お前の相手は僕がする。
อ่า แล้วก็นี้เป็น สปาร์กิ้งข้างตู้นะครับ โกฮังซุปเปอร์ไซย่านะครับ อืม อืม
大丈夫。
โอเคตัวใหม่ก็สองตัวนะครับ
僕はまだやれます。
สำหรับตู้นี้
終わりだ。
อ่า ดูเขาสู้ไป
こっちだ。
อืม โอเค ประมาณนี้นะครับ
ありがとうございました。
สำหรับโกฮังซุปเปอร์ไซย่า อ่า โอเค นี่นะครับ ตู้กาชาของเขา เรียกได้ว่า <laughs> ไม่ให้ได้พักเพชรกันเลยนะครับ หลังจาก ห้า ปีเนี่ย ตู้ ห้า ปีก็ยังอยู่นะครับ สำหรับ เอ่อ เบจิโตะบูนะ ณ วันที่ผมอัดนะ ก็คือวันแรกที่ตู้มานะครับ ตู้นี้ยังอยู่นะ เหลืออีก สิบเก้า ชั่วโมงนะครับ สำหรับเบจิโตะบู ส่วนอันนี้เป็นหลัง ห้า ปีแล้วนะครับ ตู้นี้ไม่ได้เกี่ยวกับ ห้า ปีแล้วนะ สำหรับเซลล์ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวละครในตู้กันนะครับ นี่เลยนะครับ Perfect Form Cell นะครับ Legend Limited นะ ถ้าถามว่าผมว้าวไหมนะ สำหรับตัวนี้ก็ ก็คือเฉยๆ <laughs> แต่ถ้าถามว่าชอบเซลล์ล่างเนี่ยไม่ชอบนะครับ เออ ส่วนตัวนี้นะ ความพิเศษของมันก็คือจะมี เขาเรียกว่าเป็นท่า Final Counter แล้วกัน อารมณ์มันจะเหมือนของมา มาเจนต้าครับ ที่แบบพอตายแล้วมันจะปล่อยเซลล์แม็กออกมาใช่ไหมอ่า ส่วนไอ้เจ้าเซลล์ Perfect Form Cell เนี่ย พอตายแล้วอ่ะ มันจะคายหมายเลขสิบแปดออกมา แล้วก็กลายเป็นร่างสองนะ แล้วก็ระเบิดตัวเองนะ เหมือนในเมะเลยนะครับ เหมือนในเมะเปียบเลยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเซลล์ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าถามว่าอยากได้ไหมครับ ตัวใหม่ครับ อยากได้อยู่แล้ว แต่ถ้าถามเรื่องความว้าวนี่ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ คือผมมีความรู้สึกว่า มันยังมีตัวอื่นที่เอามาเป็น Legend Limited ได้อะก็คือตัวเนี้ยมึงไม่ต้องรีบเอามาก็ได้มั้ง ส่วนนี้เป็นข้างตู้นะครับ หมายเลขสิบเจ็ด อ่า ตอนศึกประชันพลังนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับ ตอนเขาเป็นหน้าตู้ผมเปิดไม่ออก แต่ว่าถ้าเปิดออกในตู้นี้ก็ ก็โอเค อืม สิบเจ็ด สิบแปด ตัวนี้ผมรู้สึกจะเจ็ดดาวนะมั้ง นี่นะครับ Perfect Cell นะ คือมันมีตัวนี้มาผมก็เลยไม่ค่อยว้าวกับไอ้เจ้าตัวเนี้ย <laughs> แต่ถ้าถามว่ามันร่างเดียวกันไหมมันคนละร่างนะครับไอ้ร่างเนี้ยมันจะเป็นร่างหลังจากระเบิดตัวเองแล้วก็กลับมาใช่ไหมเออมันก็จะมีแบบเหมือนเป็นสายฟ้าอยู่ที่ตัวนะ ส่วนไอ้ตัวนี้มันมันจะไม่มีนะครับ เออ วิธีสังเกตง่ายๆเลย แต่ถ้าแต่ถ้าถามเรื่องความเท่นะ ผมว่าตัวนี้เท่กว่า <laughs> ผมว่าตัวนี้เท่กว่านะครับ เอาโอเค ส่วนเอ่ออันนี้เป็นบูเด็กนะครับ อ่าปิโกโลตัวนี้โอ้โหไม่อยากได้ละ <laughs> อ่าโกฮังสองนะครับ อืม แล้วก็ตัวใหม่นะ โกฮังไซย่าเอ้ย มีเอ็กตีมตัวใหม่ด้วยนะครับ เซลจูเนีย โอเค ประมาณนี้ หลักๆขอเซลหน้าตู้กับหมายเลขสิบเจ็ดแล้วโกฮังกันสามตัวนี้นะครับที่อยากได้นะ เพราะว่ายังไม่มีนะ โอเค ส่วนอัตราการออกก็ น่าจะ ศูนย์จุดสองห้า เอ้ย ไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า โอเค ถูกละ ศูนย์จุดสองห้า มันข้างตู้นะครับ อืม โอเค ส่วน sparking ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า เออ ศูนย์จุดห้า นะสำหรับ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ของ sparking ข้างตู้นะครับ หลังตู้แล้วกัน เรียกหลังตู้เลยกัน ส่วน Legend Limited นะครับ ตัวส่ง rate ก็ ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ นะครับ หน้าตู้ ศูนย์จุดห้า เซล โอเค step step หนึ่ง สามร้อย step สอง ห้าร้อย step สาม เจ็ดร้อย step สี่ หนึ่งพัน ห้า หนึ่งพัน หก ฟรีนะครับ เหมือนตู้ Legend Limited ทั่วๆไป แล้วก็จะมีเหรียญมาให้แลกนะ เหรียญก็เอาไปแลกตั๋ว แลกของอะไรได้นะ แต่ส่วนตัวของผมก็เดี๋ยวเปิดแล้วก็เอาเหรียญไปแลกตั๋ว แล้วก็เอามาเอามาเปิด เอ่อ ตู้ฟรีตรงนี้กันนะครับ โอเค สามร้อยแรกครับ ลุยเลย มา ไป เอ้ย skip ไปเลยครับ ท้องฟ้าแบบนี้ เอ้า ยังจะได้ sparking มานะครับ อืม ลุยต่อ โอเค ท้องฟ้าสีแดง ไม่ข้ามเหมือนกัน ถ้ามันเป็นท้องฟ้าเขียวเนี่ยผมโคตรไม่อยากดูอ่ะ เกลือ เกลือแน่นอน มา โอเค โอ้โห รับมอบว่ะ รับมอบงี้ น่าจะได้แค่ sparking มั้ง อ่า แต่ดูไปก่อนก็ได้
負けるわけ。
อ่า มาแล้ว legend ปุ๊บ โอ้โห เบจิต้าสอง เบจิต้าร่างรักเมียครับ <laughs> โอเค กี่ดาวแล้วตัวนี้ โอ้ย สิบสี่ดาวไปแล้ว อ่ะ step สามครับ เจ็ดร้อย อืม ท้องฟ้าแดงพอได้ลุ้นหน่อย เฮ้ย บาดักออก การันตีตัวใหม่ครับ การันตีตัวใหม่ ไม่ใช่เซลแม็กกับโกฮังครับ มีมีสองตัว เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่ใช่เซลแม็ก เพอร์เฟกเซล เออ ไม่รู้ว่าจะเป็นเซลตัวใหม่หรือโกฮังนะครับอันเนี้ย มาลุ้นกันดีกว่า ถ้า Legend ก็คือเซลไว้ล่ะ อันนี้ไม่ใช่ ถ้า Legend เนี่ยก็คือเซล ไม่ใช่อีก ยังไม่มาอีกเหรอ ถ้า Legend ขึ้นคือเซลครับ โอ้ยังไม่มาอีกเหรอ Legend ไหม ไอโกฮัง ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้แหละครับ นะ ตัวนี้แหละครับ คือถ้ามันขึ้นว่า Legend Limited อ่ะ คือตัวใหม่เนี่ย ตัวใหม่แน่นอนนะครับ โอ้โห บาดักอุตส่าห์มา นะครับ แต่ไม่เป็นไร ถือว่ายังได้ตัวใหม่อยู่ อ่ะ หนึ่งพันแล้วครับ ไป
おめえはオラに勝てねえ。
เฮ้ยยานจากโก้
俺は怒っ
แปลงเป็นไซย่าครับ บาดักใหม่เปล่า เอ้ย ไม่น่ามาแล้ว เพราะมันแปลงเป็นไซย่า ลุงไหม ไม่ลุง โบลี่ออกไหม ไม่มา ชนะเนี่ยอย่างนี้ ไม่อยากดูเลย แต่ก็ต้องดู มาลุ้นกันครับว่าจะได้ Legend Limited Perfect Form Cell หรือเปล่า
消えちまいな。
แปด
それそれ。
อืม
こいつ。
อูบุนะครับ หมดแล้วมั้ง ไม่น่ามีอะไรละ เอ้ย อูบุผมยังไม่มีนะครับ อูบุ Extreme คือผมอยากจะบอกว่า ตู้ Legend Limited เนี่ย ผมช่วงหลังๆมาผมค่อนข้างจะเกลือมากนะครับ <laughs> ผมส่วนมากจะไปดูไปดวงดีตู้อัลต้าอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ มา ต่อครับ
おめえはオラに勝てねえ。
โอ้ ท้องฟ้าเขียวผมไม่อยาก ไม่อยากดูเลย ท้องฟ้าเขียว เกลือแน่นอน โอ้โห เป็นสีนี้ด้วย น่าจะไม่มีหายเลยมั้งเนี่ย ยังจะได้โกคู แต่มันก็เก่าแล้วตัวเนี้ย เชนลอนเอ็กตีมสามดาวไป รอบฟรีครับ มา ลุย
オラが相手だ。
เฮ้ย ท้องฟ้าขั้วโลกสามารถจะเป็นของดีนะครับ ท้องฟ้าขั้วโลกเนี่ย บาดักออกอีกไหม ไม่มาแล้ว
オラの全力だ。
อือหือ โอ้ย ไม่น่ามีอะไรนะ เสมอด้วย ไม่มีอะไรหรอก ผมข้ามเลย นั่นไง โอ้โห สปาร์กิ้งไม่ออกเลยครับ เพชรเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เพชรเหลือหกพันแล้ว โอเค เดี๋ยวขอ วนรอบนี้อีกรอบแล้วกัน ไม่ออกก็ปล่อยแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้พิศวาสตัวนี้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวตัวต่อไปเผื่อเป็นอัลต้านะครับ เออ เก็บตู้ไว้เผื่อตัวอัลต้าดีกว่า อ่ะ ลุยครับ
おめえを
เก็บเพชรไว้เผื่อตัวอัลต้านะครับ เดี๋ยวเปิดลูปนี้ถ้าไม่ออกก็พอละ เออ
オラの全
ไม่ออกไม่ว่า ขอ legend สิบเจ็ดก็ยังดี
何
เออ
フリーザが
ไปไป มาได้เปล่า legend โอ้โห วิท มาแต่ตัวแรกเลย
お前。
ขออนุญาตข้ามนะครับ ไม่น่ามีอะไรครับ อู้จริงด้วย มีแต่วิทปลาไปเจ็ดดาวแล้ว อืม นะครับ อ่ะ เจ็ดร้อยต่อครับ
おめえを
โอ้โห ท้องฟ้าแบบนี้ผม เห็นแล้วหัวจะปวด เห็นแล้วหัวจะปวด อืม ไป
くぞ。
โอ้ ไม่น่ามีอะไร โบลี่ออกไหม ไม่มา งั้น skip เลยครับ skip เลยครับ อุ้ย แต่ยังได้ sparking มาสองตัวเนี่ย แต่ก็ไม่ได้จำเป็น เอ้ย เดี๋ยว กดกลับไปดิ ขออนุญาตเข้าใหม่ แต่ไม่ได้ออกจากเกมนะครับ ออกมาหน้านี่แหละ เมนู ก็ summon ใหม่อีกรอบ หนึ่งพันนะครับ สองพันสุดท้ายดีกว่า สองพันสุดท้ายก่อนรอบฟรีไม่ออกก็คือไม่ออกแล้ว อ่ะ ลุย
おめえを
อืม อย่าให้มันเสียชื่อท้องฟ้าขั้วโลกได้ไหม อย่าให้มันเสียชื่อท้องฟ้าขั้วโลก ขอดวงดีๆ โบลี่ออก ประมาณนี้
オラの全力だ。
โอ้โห
めはめ。
โบลี่ออก ไม่มารับมอบ ฟรีเซอร์บอกกูรับมอบ
フリーザが。
จะทำอะไรก็ทำ เวรจริงๆ นี่จะเกลือเนี่ย
クソが。
นี่จะเกลือเนี่ย เอ้า เฟกเอาว่ะ legend ปึ๊บ
孫悟空。
หมายเลขสิบห้า ผมนี่ไม่ค่อยถูกกับตู้ แอล เอฟ จริงๆ legend
破壊の総仕上げ。
ท่านบิว ผมไม่ถูกกับตู้ Legend Limited จริงๆนะครับ เกลือมากเลย แต่ไม่เป็นไร เก็บดวงไว้ตู้ Ultra ก็ได้วะ เออ เอามาอีก Sparking Legend ดาบูล่า อุ้ยมันจะตัวแบบ รอเซนไคอ่ะจริงๆให้กูมาเนี่ย โอ้โห มันเล่นไม่ได้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ขยะล้วนครับ อ่ะต่อครับ พันสุดท้ายละ
おめえを
เฮ้ย แปลงเป็นบูอ่ะกับโกลเด้นว่ะ หลอกปะเนี่ย จะหลอกไหมเนี่ย ร่างบูกับโกลเด้นเนี่ย แต่ท้องฟ้าเขียวไม่ค่อยไว้ใจเลย ท้องฟ้าเขียวนี่เกลือหาตลอด เกลือแดกตลอด มา
めはめ。
เกลือแดกตลอดท้องฟ้าเขียวตายเลย อย่าดัน โอ้โห ถ้าแม่ง ถ้าแม่งแพ้แล้วป๋าเบมันมาช่วยนะ อาจจะการันตีตัวใหม่ Legend
私の食欲は誰にも止められない。
โอ้โหหมายเลขสิบหมายเลขยี่สิบเอ็ด Legend Limited แม่งไม่ออกสักตัว เกลือ เกลือมากเลย
あっという
เออ Legend Limited กูว่า ไม่มาสักตัวเลย มาแต่โกฮังตัวใหม่เนี่ย
何を。
Legend ขอตัวไหม อือหือ ท็อปโปะที่ทำลายล้าง หมดแล้ว ท็อปโปะผมกี่ดาวแล้ววะ อุ้ย หกดาวแดงครับ อือหือ ท็อปโปะผม อ่ะ รอบฟรีมา สุดท้ายละ ไม่ออกก็คือไม่ออกครับ มา
おめえはオラに
เฮ้ยท้องฟ้า นอกโลก เอ้ย ดาบทั้งมา น่าจะออก แบบนี้น่าจะออกหรือเปล่า โอเค ไม่เซลก็โกฮังครับ แต่กูไม่เอาโกฮังนะ ไม่เซลก็โกฮังครับ ขอเซล จบๆเลย รอบฟรี มาไหม มาไหม Legend คือจบ โอ้ยโกฮัง
いないきゃ僕はする。
โอ้ย กูกะแล้ว กูบอกแล้วกูไม่เอาโกฮัง มันมาตอนบาดักออก มาตอนทั้ง ทั้งออก โอ้โห โกฮัง เออ เหนื่อย
あんたなんか。
เซลไหม
排除して。
Fake out เป็นเซลไหม
地獄の力。
สิบเจ็ด fake out อีกไหม ไม่ fake แล้ว
油断な。
เซล
あなたを倒して。
โอ้ โห Legend ไม่ออกเลยครับ หกดาวไปเลยโกฮัง กูกะแล้วแม่งคิดในใจแล้วผมแม่งต้องเป็นโกฮังแน่ เออ หัวจะปวด อ่ะ โอเค พอ พอ พอเลิกนะครับ แลกตั๋วดีกว่า นะ โอ้โห แล้วเหรียญมีเก้า ขาดอีกเหรียญเดียวก็จะได้เปิดตั๋วสองใบ ต้องไปอีกห้าร้อยอีก โอ้ย
おめえを
มา ทั้งโยนดาบอีกเปล่า ไม่โยนแล้วทั้งบอก โยนไปก็เปล่าประโยชน์ ช่วยอะไรไม่ได้ ลุงไหม ไม่ลุง แบบนี้ skip นะครับ skip นะ เออ แล้วก็ไปแลกตั๋วไวๆเลยนะครับ มาแลกตั๋วกันไวๆเลยนะครับ โอเค แลกตั๋วนะครับ ได้สองใบ อืม ตั๋วนี้มันจะการันตี sparking เป็นอย่างน้อยนะครับ ส่วนหน้าตู้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าตู้เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยไอเซลเนี่ย แต่ก็น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์หลอกครับ ยังไงก็ไม่ออกหรอก อ่ะ ไป มา เฮ้ย ท้องฟ้าขั้วโลก แปลงเป็นอะไร ว่าจะแปลงเป็นบู เฮ้ย บาดักมาว่ะ ได้เลยวะเนี่ย กูว่าโกฮังอีกแน่เลย ไอ้เหี้ย โกฮังอีกวะเนี่ย ถ้าโกฮังอีกนี่กูว่าจะปวดอะไรนะ มันต้องเซลแล้ว legend เออ เออ มันต้องเซล มาแล้ว หืม เป็นไง ผมบอกว่าเป็นไง ห้าเปอร์เซ็นต์หลอก มันมาให้เลย ประชด ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมาก โอเค นะครับ สุดท้ายแล้วมา อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่แล้ว
おめえをぶっ
อีกตัวไหม หกดาวเลยไหมอ๋อเบจิต้าบอกกูเอง
俺にやらせろ、カカロット。
ถ้าป๋าเบมานี่ยังไงก็เกลือครับ ถ้าป๋าเบมาเงี้ย sparking ธรรมดาครับเผลอๆจะเป็นตัวแบบ
これで終わりだ。ビッグバン。
ตัวเก่าแบบเก่ากึกด้วย อ่ายังไงป๋าเบ เก่ากึก
全力で
กูว่าแล้ว <laughs> ไอ้ป๋าเบมาใช่ไหมนี่ การันตีเกลือนะ โอเคประมาณนี้นะสำหรับตู้กาชา Perfect Form Cell นะ โอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับ อืม สุดท้ายเราก็ได้มานะผมจากตั๋วนะ ไม่น่าเชื่อมันจะออกนะ <laughs> เพราะว่าเปิดออกจากตั๋วในส่วนมาก ผมมีความรู้สึกว่า rate ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ rate หลอก เปิดกี่ครั้งมันก็จะออกเลยนะ นี่ก็ออกมาละ โอเคนะสำหรับตู้นี้นะ Perfect Form Cell นะ ใครเปิดไปนะครับ ดวงดีหรือดวงเกลือยังไง คอมเมนต์ไว้ได้นะ ด้านล่างเลย เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้นะผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ